สวัสดี 你好 จ้า วันนี้กิ๊ฟจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวตลาดนัดกัน ดูสิคะ มีของมาขายเยอะมาก มีแทบทุกอย่างให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นผลหมากรากไม้ หมูเห็ดเป็ดไก่ปลา เสื้อผ้าขนมต้นไม้ โอ้ย เดินดูจนตาลาย เยอะมากเลยค่ะ และที่นี่คือ ตลาดนัดวัดเหมืองนาจ้า จะมีทุกวันพุธช่วงเช้านะคะ ศัพท์ภาษาจีนวันนี้จึงเสนอคำว่า 市场 แปลว่าตลาด 这个市场 ตลาดแห่งนี้ 很热闹 คึกคักมาก 这个市场很热闹 ตลาดแห่งนี้คึกคักมาก ตลาดนัดวัดเหมืองนาแห่งนี้ถือว่าเป็นตลาดที่คนมาเยอะมากแห่งหนึ่งในอำเภอทุ่งเสลี่ยมเลยก็ว่าได้นะคะ มีตั้งแต่กิ๊ฟเด็กๆ ตอนเรียนมัธยมอยู่ทุกเช้าวันพุธกิ๊ฟก็จะมาตลาดแห่งนี้ก่อน ค่อยเข้าโรงเรียนค่ะ เพราะว่าโรงเรียนอยู่ใกล้กับตลาดจ้า วันนี้กิ๊ฟก็ได้เดินเล่นและซื้อของกลับบ้านหลายอย่างอยู่เหมือนกันค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นขนม เมล็ดพันธุ์ผัก แล้วก็ต้นไม้ และนี่คือต้นไม้ที่ได้วันนี้จ้า ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ วันนี้ขอตัวเอาต้นไม้กลับบ้านไปปลูกก่อนนะคะ บ๊ายบาย 再见 จ้า